นี่ MellowPOP กับช่วงนี้ Idol Playroom นะคะ แล้วตอนนี้ศิลปินก็นั่งอยู่ข้างๆทิชาแล้วด้วยต้อนรับ LUSS ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เย
กลับ้มาเจอกันอีกแล้วดีใจมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวให้
ดีใจมาก
ทักทายชาว Mellow อีกสักทีแล้วก็แนะนำตัวสักหน่อยค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะพวกเรา LUSS นะคะ สวัสดีชาว Mellow ทุกคนด้วย และสวัสดีพี่ชานะคะ
สวัสดีจ้า
ก็ดีใจที่ได้กลับมาอีกรอบเนาะวันนี้
อืม ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
มีอะไรจะพูดไหม
สวัสดีครับทุกท่านชื่อเบนครับ
ชื่ออะไรอะคุณนะ
ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะครับ
ค่ะ
โอเคนะคะ ก็จริงๆอ่ะ ถ้าพูดว่า LUSS เนี่ยทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามีเพลงฮิตเยอะมากจริงๆนะ พี่ถามความรู้สึกหน่อยดีกว่า ตั้งแต่ตอนเดบิวต์แล้วกัน จนถึงตอนเนี้ยผ่านมากี่ปีได้ละ
ประมาณสี่ปีได้นะตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ
สี่ปี ตั้งแต่วันแรกเลยนะ
สี่ปีครับ
ใช
สี่ปี่แล้วคิดเคยคิดไหมว่าเราจะเดินทางมาได้ไกลขนาดนี้
คิดค่ะ
เออเออเออ
เพราะว่า
มันเป็นภาพในหัวเราอยู่แล้วถูกไหม
ไม่คือตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้ไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเทรนด์หรือว่าเป็นอะไรขนาดนี้ในในเพลงที่ตั้งใจทำอะไรเงี้ยแต่ว่าคือก็อยากจะให้มันเป็นแบบนี้แหละ
อ่า ค่ะ
อยากจะให้มันถึงเป้าประมาณนี้แหละอืมก็อยากจะให้มัน
มันก็ทุกคนทุกคนทำเพลงก็คงอยากแบบมีแบบว่าอยากให้มันไวรัลอะไรอย่างงี้แล้ว
อยาก
ค่ะ
นะแต่ว่า
จะให้คนรู้จักเพลง อยากจะเป็นสีสันหนึ่งในวงการเพลงไทยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อื
ก็ใช่ก็
ประมาณนั้น
ม
ถึงจุดที่อยากจะให้เป็น แล้วก็
ค่ะ
คิดว่าน่าจะตั้งเป้าให้สูงขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
อ่า
ครับ
ซึ่งสี่ปีที่ผ่านมานั้น เคยมีจุดที่รู้สึกว่าแบบหนักที่สุดสำหรับเราไหมโอ้ยเรื่องนี้ท้อจังเลยเอ้ยไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
อืมจริงๆสำหรับปั้นปั้นมีเพราะว่าเหมือนสองปีที่แล้วทำเบื้องหลังเยอะมากแล้วเหมือนกับว่าในเรื่องของการแต่งเพลงอะไรเงี้ยค่ะกระบวนการความคิดมันมันเหมือนกลับมาในโหมด
อืม ค่ะ
create เพลงของตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยก็ถ้าที่ผ่านมาก็น่าจะ struggle ไปประมาณแบบสองปีอะไรเงี้ยจนได้มาเริ่มทำอัลบั้มถึงเริ่มแบบทำสี่ห้าเพลงรวดเดียวได้อะไรเงี้ยค่ะ
หรอ
ใช่ใช่ก็คือเว้นไปนานอยู่แต่ว่า
ว้าว
เออเออ
นั่นแหละไม่รู้เบนมี
เบนมีไหม
struggle อะไรหรือเปล่า
มีก็มีนะครับมันเป็นเรื่องเหมือนแบบ เรียกว่าไงดีอะพอมันเหมือนไม่รู้ว่ามันเรียกว่า struggle หรือเปล่าแต่เหมือนพอพอเราทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังไปพร้อมๆกันบางทีมันก็จะมันเป็นงานที่มันเป็นเหมือนงานคราฟที่มันจะมีไอเดียมันจะมี
อืม
limit ของมันนะครับ
อืมอืมอืม
มันก็จะ ใช้ไปมันก็หมดไปได้มันก็ต้อง
อืมต้องเติม
หมั่นเติม
อืม
input
อยู่เรื่อยๆพอช่วงที่เราทำเยอะๆ
ค่ะ
แล้วไม่เติม input เลยเลยมันก็หมด
อ่า
แล้วก็มีช่วงที่เหมือนแบบเอียนกับการที่ต้องเปิดคอม
อืม
ทั้งที่มันคือเคยเป็นความสุขของเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ประมาณนั้นก็มีเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
พอเราค้นพบแล้วว่าอ๋อเนี่ยมันคือปัญหาเราก็แก้โดยการที่อาจจะไปเที่ยวหรือว่ามาค้นพบหลังๆนี้ว่าเราชอบ
อืม
art gallery มากๆอะไรอย่างเงี้ยพอเราไปมันก็เป็นการเติมเต็มให้เรากลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อุ้ยแต่ก็ถือว่ามันมีเรื่องดีๆในปัญหาอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันทำให้เราเจอคนพบว่าแบบเราจะแก้ปัญหาได้ยังไงดีอะไรเงี้ย
ถูกต้องครับ ใช่ใช่
ใช่
เนาะ
ใช่
ใช่
โอ้เยี่ยมเลยนะคะก็ถือว่าเป็นศิลปินที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังแหละอนาคตล่ะเรามีแบบวางแผนไว้ยังไงไหมว่าในวงการนี้เราอยากจะไปให้ถึงจุดไหนในอนาคต
ค่ะ เออจริงๆ ถ้าในอนาคตอันใกล้อาจจะแค่ขอแค่ปล่อยอัลบั้มก่อน แล้วก็อย่างน้อย
อืม
อย่างน้อยให้เพลงทุกเพลงมันได้ทำงานอย่างเต็มที่ค่ะเพราะว่าอัลบั้มนี้จริงๆจะบอกว่าเป็นอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกแล้วก็ตั้งใจทำมากๆ
ค่ะ
เพราะว่าทุกๆเพลงต่อจากเนี้ยมันจะมีเหมือนปั้นพยเราพยายามจะ bring something new to the table เสมออะไรเงี้ยก็เลยจริงๆแล้วตอนเนี้ยไม่ได้หวังอะไรมากนอกจากให้ให้ทุกเพลงมันได้ทำงานในแบบของมันอะไรเงี้ยค่ะมันมันมีกิมมิกอยู่ในทุกๆเพลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านดนตรีหรือว่าทั้งเนื้อร้องทำนองอะไรเงี้ยค่ะมันมันคือการผสมผสานของสไตล์ใหม่ที่เราเพิ่มเข้าไป
อื มค่ะ ค่ะ
รอบนี้ก็จะ exper- experiment กับเรื่องความ hyper pop มากขึ้น พี ซี Music กับพวก
อืม
Jungle Drum and Bass อะไรเงี้ยค่ะก็คือมีมามากขึ้นก็เลย
อื ม เออเออ
ตื่นเต้นกับอัลบั้มนี้มาก
มันน่าจะมีแบบ sound มีสีสันอะไรให้ได้แบบติดตามกันในอัลบั้มนี้เนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ตั้งใจไว้ว่ากี่เพลงดีอัลบั้มนี้
สิบเพลงค่ะ
สิบเพลงซึ่งตอนนี้ทำไปได้แล้วทั้งหมด
ตอนนี้ได้หกเพลงหกเพลงแล้ว
<laughs> หกเพลง
เฮ้ย ดีเลยนะก็เกินครึ่งแล้วนะ
เกินครึ่งแล้ว
ใช่เกิน
ว่าไปอ่ะ
เกินครึ่ง
ครึ่งก็โอเคก็ก็เลยพักแป๊บหนึ่งก่อน
ใช่ใช่มันมันมันแบบว่าของของ LUSS มันจะเป็นเหมือนทุกๆเพลงตั้งแต่ขบวนกระบวนการเริ่มต้นจนถึงแบบสุดท้ายคือเราจะทำกันเองแทบจะทั้งหมดอะไรเงี้ยก็มีทีมงานมีเพื่อนๆมีพี่ๆช่วยอยู่แหละแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ที่มันอาจจะใช้เวลาแล้วก็เอ่อมันอาจจะใช้มีหลายกระบวนการนิดนึงมันก็เลยแบบเออหกเพลงก็ไม่ใช่ก็ก็เยอะแล้วนะสำหรับแบบว่า
อืมอืม จริง
ตต้นปีมาถึงตอนนี้ก็หกเดือนก็ตีว่าเดือนละเพลงก็ก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อก็เราจะถามเลยว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ก็คือเริ่มตั้งแต่ต้นปีเนาะ
ประมาณนั้นครับคือคือวางแผนจริงๆ
ค่ะ
คือประมาณเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง
อ่าอ่า
อืม
ที่รวมช่วยกันคิดว่าแบบเอ้ยอัลบั้มเรา
ค่ะ
จะทำไปเพื่ออะไรอัลบั้มมันมีจุดประสงค์อะไรบ้างแต่ละเพลงฟังก์ชันมันคืออะไร
อืม อืมอืม
ก็วางแผนกันตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองแล้วก็ลงมือทำได้เพลงแรกจริงๆประมาณเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ ก็ถือว่าเป็นตามแผนพอสมควรเนาะ
ใช่ครับใช่
ค่ะ
กะว่าสิ้นปีไหมถ้าจะออกเป็นอัลบั้มเต็มหรือว่าอาจจะก่อนหน้านั้นนิดนึง
คิดว่าอาจจะต้องต้นปีหน้าอะไร
จริงจริง
อ๋อ
เงี้ย
จริง
ต้นปีหน้าเลยเหรอ
จริงๆคิดว่าเหมือนแบบว่าถ้าไม่มีอะไรผิดแผนนะครับก็
ใช่
ค่ะ
คือจะปล่อยปีเนี้ยจะปล่อยห้าเพลงก่อนครับ
อืม
อืมอืมอืม
อืม
ให้ครบห้าเพลงแล้วก็พอต้นปีก็จะปล่อยเพลงที่หกพร้อมกับอัลบั้มครับ
อืม
ค่ะ
อ่า
ใช่ประมาณนั้น
โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีเพลงมาให้ได้ฟังกันรัวๆเลยแหละ
เรื่อยๆครับใช่
ค่ะ
เนาะแล้วก็อัลบั้มเต็มปีหน้าน่าจะได้ติดตามกัน
ถูกต้องครับ
มีคิดชื่ออัลบั้มยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
มีแล้วค่ะ
มีแล้วแต่ยังไม่บอกเนาะ
ยังบอกไม่ได้
อ่าโอเคอุบไว้ก่อนดีกว่านะจะได้เป็นเซอร์ไพรส์พร้อมกันตอนนั้นแต่ว่าคราวนี้มาถึงซิงเกิลนี้ค่ะถือว่าเป็นซิงเกิลเปิดอัลบั้มเลยนะคะชื่อเพลงว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ ชื่อไข่พะโล้ค่ะ
พูดแล้วหิวพูดเลยนะคะ ทำไมถึงกลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับของกินไปได้จริงๆเพลงนี้อยากจะสื่ออะไรไข่พะโล้อะ
<laughs> จริงๆไข่พะโล้มันคือเพลงสมัยเด็กที่ป้านว่ามีแต่ผู้หญิงนั่นแหละที่รู้จักเพราะถามผู้ชายก็คือส่วนใหญ่ก็คือไม่รู้จักเลยมันคือเพลง
ไม่รู้หรอ
ไม่รู้ไม่ผู้ชาย
ไม่รู้
ไม่ไม่รู้จักหรอ
เล่นไม่เป็น
ตอนแรกงงเลยครับ
ถ้าไปเล่นกับผู้หญิงอ่ะรอบแรกอ่ะถ้าต้องลองไปเล่นกับเพื่อนดูรอบแรกคือเล่นจบเพลงได้เลยไม่ต้องซ้อม
เฮ้ย รู้เลย ถูก ใช่
ใช่ก็คือแบบอยากกินไข่พะโล้โป๊ะกินกับแกงกะหรี่โป๊ะอยากกินกล้วยบวชชีอร่อยดีน่ากินน่ากินบางคนอาจจะร้องกะหล่ำปลีน่ากินน่ากินอะไรเงี้ยมันแล้วแต่โรงเรียนใช่ปะ
โป๊ะ โป๊ะ น่ากินน่ากินโป๊ะโป๊ะโป๊ะ เออ ใช่ใช่ใช่
เออก็ก็เลยจริงๆแล้ว ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอาสิ่งเนี้ยมาเล่นแต่ไม่แค่เหมือนวันนั้นแบบอยู่ใน session ที่พยายามจะแต่งเพลงหนึ่งให้ได้เนี่ยแหละค่ะแล้วก็เบนก็ทำ
ค่ะ
beat ขึ้นมาก่อนอยากได้แบบ feel ประมาณแบบเชียร์ลีดเดอร์หน่อยมีความแบบ remind ให้ถึงยุค สองพัน อะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆไอ้สิ่งนี้มันก็เข้ามาในหัวแล้วก็กลายเป็นเพลงไข่พะโล้ในสมัยเด็กๆแล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนให้เป็นความ LUSS มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ประมาณนั้นแต่แต่ต้องยอมรับว่าครั้งแรกที่เขาพูดชื่อเพลงนี้มาคือเหมือนแบบเขาคงคาดหวังว่าว่าเราจะแบบ
อืม ร้องตามได้แน่นอนเออ
get เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็งงว่าไข่พะโล้อะไรวะ
ที่โรงเรียนเบนไม่ร้องเหรอไข่พะโล้อะ
เออ ไม่ผู้ชายผู้ชายมันจะมีมันจะมีการละเล่นของของผู้ชายอีกทีหนึ่งครับใช่
อย่างอื่นเนาะ
โดดยางโดดยาง
โดดยาง
โดดไหม
<laughs> สมัยไหนวะเนี่ย
โดดยางผู้ชายไม่โดดป่ะ
ก็ไม่โดดเนาะผู้ชายก็ไม่โดดอ่ะ
หมายถึงมันจะเล่นผู้ชายมันจะมีพวกแบบ Street Fighter อะไรแบบเนี้ยมันจะมีคล้ายๆกันการละเล่นที่ใช้มือ
เออเออเออ
เหมือนกันอะมีเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ไข่พะโล้ครับใช่
ค่ะ อ
ใช
ครั้งแรกก็
ืม
่
งงเหมือนกันแต่ว่าแต่เราซื้อไอเดียเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันน่าสนใจดีแบบว่าเราอยากจะรู้ว่าพูดถึงอะไรอ่ะ
อืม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 
อืมประมาณนั้นครับ
อืมใช่ค่ะ
แล้วสรุปพูดถึงอะไรเนี่ย
<laughs> ก็จริงๆเพลงไข่พะโล้รู้แล้วเพลงไข่พะโล้จริงๆแล้วอ่ะไอ้เกมเนี้ยมันไม่มีจุดจบอ่ะก็คือเราจริงๆแล้วเป้าหมายของมันคือแค่เราเอามือมาแปะกันเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องปล่อย
รู้หรือยังว่าพูดถึงอะไร
อืม
ยิงฉุบไม่มีใครแพ้ชนะอะไรเงี้ยค่ะก็คือ
อืมอืมอืม
จริงๆแล้วอ่ะในเพลงเนี้ยเราจะพูดถึงคนที่เราชอบแล้วกันเหมือนเราอยากจะสอนเกมเนี้ยให้คนที่เราชอบ
ค่ะ
เอาง่ายๆก็คือเหมือนหลอกจับมือ
อ้าย
ใช่ แบบน่ารักน่ารัก แบบว่าเราเออ
หลอกแตะมืออะหลอกแตะ
เออ
หลอกแตะนิดนึง
มือ
เออ
อะไรเงี้ยก็ในท่อนมันก็จะร้องว่ากำแล้วก็แบแล้วก็กำกำแบะอะไรเงี้ยค่ะก็เป็น
เออเออ
สอนเขาเล่นนะสอนเขาเล่นประมาณนั้นครับ
ท่าของไข่พะโล้ใช่
สองคนเล่นแต่แอบจับมือเขาด้วยเบา
ใช่ใช
ประมาณนั้นประมาณนั้น
่น่ารักน่ารัก <laughs> จีบเบา
ๆเออมีความแอลเอิญผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ๆอ่าใช่ใช่
น่ารักเลยแล้วเออ part ของ beat ล่ะคะเพลงนี้ตั้งใจเป็นแนวไหน
จริงๆเหมือนแบบว่าตั้งแต่ที่บอกว่าเรา plan ตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองอะครับว่าว่าคือตอนตอนที่ถึงแม้ว่ายังไม่ได้เพลงไหนขึ้นมาสักเพลงเดียวอะ
อืม อืมอืม
แต่เหมือนเราวางฟังก์ชันของเพลงไว้ทั้งหมดแล้วว่าเหมือนแบบแต่ละเพลงมันจะชื่อว่าอะไรแล้วก็มันจะทำงานแบบไหนหรือเราอยากคาดหวังว่าจะให้เพลงนี้มันทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งไข่พะโล้มันจัดอยู่ในหมวดที่ว่าเป็นเพลงแรก
ค่ะ
ของการแบบเรียกว่า comeback ละกัน
อ่ะ
ใช่ครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนเพลงที่ set mood เพราะช่วงเวลาตั้งแต่สองสี่เจ็ดมาจนถึงไข่พะโล้จริงๆมันเหมือนเร็วนะแต่มันสองปีแล้วนะครับ
สองปีเหมือนกันนะ
สองปีแล้วซึ่งซึ่งเราก็เหมือนรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆเราก็โตขึ้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ในงานของเรามันก็ควรจะโตขึ้นตามตัวของเรานะอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
plan ไว้ว่าอยากให้มันโตขึ้นแหละแต่ว่า LUSS ก็ยังคงเป็น LUSS ที่มีอะไรที่มันใหม่มีอะไรที่มันคือจุดตั้งต้นของ LUSS มันคือเหมือนแบบเอ่อแบบ end goal ของเบนเลยแล้วกันหมายถึงว่าอยากจะยกระดับ music scene ของประเทศไทยอะไรเงี้ยคือโดยืการที่ว่าเป็นตัวของตัวเองหรืออะไรเงี้ยครับแบบว่าไม่ต้องทำตามกระแสกันก็ก็มันก็มาของมันได้หรือว่าเอาง่ายๆคือเหมือนแบบเรารู้สึกว่าเราให้ค่ากับ
อ ม อืมอืมอืม ค่ะ
art มากๆพอเราเราทำเพลงเราก็จะเห็นมันเป็นศิลปะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ค่ะ อืม
ไม่ได้มีขอบเขตอะไรในการทำก็เต็มที่กับมันไปเลยมันก็เหมือนตอนแรกอาจจะยังไม่ได้ระบุชัดเจนหรอกว่าเพลงนี้จะมาแนวไหนแต่ว่าพอเราทำไปแล้ว
ค่ะ
ไอเดียอะไรมันมาเราก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วอย่าง
อ่า
Kaipalo อาจจะเรียกว่าก็อยู่ในเพลงป๊อปแหละครับ ถ้าเรียกกว้างๆมองกว้างๆอะครับ
อ่าฮะ
แต่จริงๆ element ที่มันซ่อนอยู่ในเพลงมันมีหลายแนวมาก มันคือแบบ
เออ
ยกตัวอย่างอย่าง sound จังหวะของกลองแล้วกัน มันก็จะมีแนวแบบ hyper pop
อือหือ
หรือว่าบางท่อนก็จะมีความ drum and bass
อื
เข้ามาผสมด้วย แล้วก็
ม
add element ความแบบปอมปอมเชียร์ของแบบ
อืมอืมอืม
เชียร์ลีดเดอร์เข้าไปในเพลงก็เหมือนผสมผสานกันซ่อนอยู่ในเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
อืมอืมตั้งใจเลยไหมว่าเพลงแรกเนี่ยกะว่าเป็นแบบเพลงสนุกสนุกเลย
ใช่ครับใช่
จริงๆตั้งใจอะค่ะใช่เป็นเป็นสิ่งแรกที่อยากจะให้เหมือนเพราะที่ผ่านมา
เออเออ
LUSS ไม่เคยทำเพลงสนุกขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยที่ผ่านมามันจะ
อืม
มันก็
ฟังง่ายฟังสบายหรือ
โยกโยก
มีเดียม
ประมาณ
นิดหน่อยใช่
หน่อย
แต่อันนี้มันจะมีความแบบฮึกเหิมเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อืม
อืม
ครับใช่
ตั้ง
อืม
ประมาณนั้น
ตั้งใจมากๆเพราะว่าอยากจะให้เริ่มศักราชใหม่ของ LUSS แบบอย่างแบบ
คือเหิม
ขึงขังเออฮึกเหิม
อืมฮึกเหิมใช่แบบประมาณนั้น
แต่ว่า character เราก็ยังอยู่นะมันมีความกวนๆอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นตลอดเนาะ
ใช่ มันเปลี่ยนไม่ได้มันเป็นคนคนแบบคนประหลาดอ่ะมัน
ใช่ครับ
<laughs> เพลงมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
ประมาณนั้นประมาณนั้น
แต่มันสนุกมันสนุกมันก็เป็นเอกลักษณ์ของเราคือฟังปุ๊บรู้เลยอ่านี่
ค่ะ
LUSS
อืม
หรือแม้กระทั่งบางเพลงที่ LUSS แต่งให้กับศิลปินคนอื่นๆอ่ะพอฟังก็จะได้กลิ่นมาเนาะมันจะมี
ครับ
ค่ะ
กลิ่นมาตลอดแต่อย่างหนึ่งพี่รู้สึกว่าสองปีผ่านไปเบนแบบเบนอธิบายได้ดีมากเลยอะ
ครับ แสดงว่ารอบที่แล้วมัน
รอบที่แล้ว
อาจจะเงียบ
มันมัน
ยังไง
กว่านี้หน่อยไม่ไม่ได้แย่หมายถึงว่าเบนอาจจะไม่ได้แบบพรี
มันแย่ใช่ไหมครับ
present เก่งขนาดเนี้ยตอนนี้ดูเราแบบมั่นใจแล้วเราแบบเป็นตัวของตัวเองเรารู้แล้วว่าเราทำอะไร
มา
ฮะ
อยู่อะ
ประมาณนั้น
เอ้ย
ประมาณนั้นรู้รู้ได้ไงว่ารอบที่แล้วเราไม่อยากคุยกับเธอ
เธอเธอโตขึ้นจริงๆเอ้ย
เฉยๆแซวเล่นนะครับแซวเล่นนะครับ
ไว้
ใช่ก็โตขึ้นแหละหมายถึงว่าเราก็เรียนรู้อะไรมาเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่ก็ประมาณนั้น
ใช่ไหม เออเออ เจ๋งมากเลยนะคะแล้วเพลงนี้
ครับ
เอ็ม วี ออกมาแล้วเรียบร้อยหรือยังเอ่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะปีเอ้ย
อ่า
<laughs> เดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วเดือนที่แล้ว
อ่า
เดือนที่แล้วก็ปล่อยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างเบื้องหลัง
ครับ
เอ็ม วี เล่าเรื่อง เอ็ม วี ให้ฟังก่อนดีกว่าเกี่ยวกับอะไรเพลงนี้
เอ็ม วี จริงๆ คือด้วยความที่มันเป็นอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกด้วยเลยตั้งใจทำมากๆ จริงๆ จะบอกไว้ว่า เอ็ม วี เนี่ย reshoot มาเป็นรอบที่สอง
ไม่มันเป็นมันเป็นความลับยังไม่เคยบอกใครเลยนะครับ
อ๋อไม่เคยบอกใคร
คือจริงๆแล้ว เอ็ม วี Kaipalo นี้คือเป็นการถ่ายสองรอบครับ
ใช
ฮะ
รอบ่แรกถ่ายแล้วเหมือนแบบ คือด้วยความที่มันเป็นซิงเกิลแรก เป็นเพลงแรกของการ
อื ม
comeback มันก็ต้องชัดมากๆในแง่ของทั้งเพลงและภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ว่าเราโตขึ้นนะ เราเรา LUSS จะไม่ได้เป็นแบบเดิมแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทุกคนก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องภาพมากๆ
อืม
แล้วเหมือนแบบเอ็ม
อืม
วี ใน draft แรกละกันที่เราถ่ายมามันเหมือนแบบ มันมันสวยของมันแหละแต่ว่ามัน
อืม
มันอาจจะยังไม่ใช่ในในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันอาจจะยังไม่ใช่ character เราประมาณนั้นครับ
ใช่
ใช่
ก็เลย
ก็
อืม
คุยกับผู้กำกับอีกรอบนึงเออ
ใช่ทุกคนลงมติกันกับทั้งค่ายด้วยว่าเหมือนแบบว่าถ่ายใหม่ยอมแบบถ่ายใหม่เลยอะไรเงี้ย
ใช่
ก็คือออกกองกันใหม่เลยเงี้ยเห
ออกใหม่เลยครับ
ใช่ค่ะ
รอ
เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องราวทุกอย่างเริ่มใหม่
ทั้งวันอีกรอบนึง
storyboard อะไรคิดใหม่หมดเลยครับ
ใหม่หมดเลยเหรอ
หมดเลยครับ
ไม่ได้แก้เป็นบางช็อตด้วยเนาะ
ไม่เลยครับไม่เลย
ไม่
เอาใหม่เลย
อ๋อแล้วพอรอบสองนี้พอมันออกมาเสร็จเรารู้สึกว่าโอเคอันเนี้ยตรงแบบที่เราคิดไว้เลยปะ
เอ่อจริงๆ อาจจะมีผิดเพี้ยนจากที่เราคิดบ้างแต่ก็ตอนจริงๆไว้ใจผู้กำกับแล้วก็ทีมนะคะรู้สึกว่าอันนี้มันก็เป็นอีกอีกมุมหนึ่งที่เออเราก็ยังไม่เคยเล่ามาก่อนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออออกมาโอเคดี
อืม ค่ะ เป็นเออเล่าเรื่องอะไรดีกว่าใน เอ็ม วี เพลงนี้ประมาณไหน
เล่าเรื่องเออจริงๆแล้วเหมือนตัวปั้นจะมีเหมือนเป็นสอง character อยู่ในนั้นอะไรเงี้ยค่ะอาจจะให้แสดงอะไรนะคะ
อืม
ใช่ใช่อันนี้อันนี้ที่มันเกิดขึ้นมา
<laughs> ใช่ใช่กำลังตั้งใจดูอยู่ก็จริงๆแล้วทั้งปั้นทั้งเบนมีสอง character อยู่ในนั้นจริงๆตอนแรกมันจะเริ่มต้นด้วย scene เป่าเค้กตอนจบก็คือเริ่มต้นด้วย scene เออจบด้วย scene เดียวกัน
อ่า
ก็เกี่ยวกับอะไรต้องลองไปดูค่ะ
แต่วงเล็บไว้ว่ามันคนละ attitude กันครับหมายถึงว่ามันจะมีมันจะมีแบบว่า
คนละที่จะ เคยดูเรื่อง Gone Girl เปล่าอ่ะ
อ่าฮะ
เออตอนต้นกับตอนจบมันจะไม่เหมือนกัน
อ่า
ถึงแม้มันจะเป็นฉากเดียวกันก็ตามอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอะไรแฝงอยู่ครับซ่อนอยู่
ใช่
นี่ต้องตั้งใจดูนิดนึง
ต้องตั้งใจดู
ต้องตั้งใจดูครับ
เนาะเนาะจะได้แบบตีความได้ว่าเอ๊ะหมายถึงอะไรไอ้ฉากไฟไหม้นี่ไฟไหม้จริงปะ
ค่ะ ค่ะ
จริงอย่างร้อนเลย
ไฟไหม้จริง
เฮ้ย
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ตกใจ
เป็น
แต่ไฟจริงมันอยู่ข้างหลัง
ใช่ครับมันมันจะมีไฟแบบว่านิดนึงเพื่อให้แบบว่าแสงมันแบบใช่อะไร
มันร้อนเหมือนกัน
ได้ใช่
อย่างเงี้ยใช่
อืม
ไหม
เราไปทำ ซี จี เพิ่มครับประมาณนั้น
ค่ะ
เข้าใจเพราะว่ามันต้องมีเหมือนแสงวูบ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 ให้มันตกกระทบ
ถูกต้องครับใช่ใช่
ใช
กับผิวเราด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ
่ ใช
ใช่ครับ
โอ้โห่ถ่ายทำกันนานไหมอะ เอ็ม วี เพลงนี้มันดูแบบหวือหวาเหมือนกันนะแบบวูบวาบวูบวาบอยู่นะ
ก็เป็นเป็นสิบสองชั่วโมงที่
ร้อนมาก
รู้สึกรู้สึกเหมือนเหมือนสี่สิบแปดชั่วโมงอะนานมาก
ใช่แบบ <laughs> ยังไม่จบอีกเหรอ
ใช่ถ้าสังเกตดีๆคือคือเบนจะมีผมสองสีใน เอ็ม วี นี่ครับจะมีที่ดำล้วนสนิทไปเลยแล้วก็เป็นสีเหมือนเหมือนตอนนี้ที่เห็นอยู่อะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ เออเออเออ
คือมันคือการที่เซตแต่ว่ามันทั้งทั้งผมทองเรียกว่าทั้งผมทองและผมดำมันจะต้องอยู่ตอนทั้งตอนเช้าและตอนมืดอะครับก็คือเราต้องผมผมสีนี้เซตก่อนถ่ายตอนเช้า
อือหือ
แล้วก็ต้องพ่น
อ๋ออ่ะ
สีดำ แล้วก็ถ่ายตอนเช้าให้เสร็จ
ครับ
แล้วก็เอ่อไปถ่ายสีดำตอนกลางคืน
อือหือ
แล้วก็ล้างออกล้างสีดำออกแล้วก็เซตใหม่ก็คือวันนั้นคือแบบรู้สึกเหมือนสี่สิบแปดชั่วโมงจริง
ล้างออก <laughs>
อืมใช่
นานมาก
ยาวนานเลยเนาะ
เหงื่อไหลคลอยย้อยมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่า location ก็คือร้อนเลยถูกไหม
ร้อนมากๆครับ
ร้อนร้อนมากค่ะก็คือโกดังอะแบบนั้น
อ
<laughs> เอือ
มอันนี้เราถ่ายตอนกันตอนเดือนไหนอะ
เดือนที่แล้ว
ประมาณ
เดือนที่แล้วช่วงช่วงต้นต้นเดือนครับต้นเดือนประมาณต้นเดือนห้าประมาณนะครับ
ช่วงที่ร้อนที่สุดของปีอะค่ะ ใช่
แล้วชุดเราก็จัดเต็มด้วยนะประเด็นน่ะ
ใช่ ใช่เสื้อหนังเสื้อหนังก็มา
มาเต็มเลยเนาะ
จริงครับ
แบบสมมติถ่ายคัดทีนึงก็ต้องมาซับหน้ากันทีนึงอย่างงี้
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ป่ะ
ใช่ใช่
โอ้แต่ว่าพอภาพออกมา attitude ออกมาดูแบบสบาย
ใช่
อืม
เออ in the mood อยู่เออเหมือนแบบฉ่ำๆอยู่นะคะโอ้ก็ถือว่าเป็น
เหมือนมีแอร์ ใช่ใช่
เอ็ม วี ที่แบบถ่ายกันเอาเรื่องเหมือนกันนะ
เอาจริงเอา
ค่ะ
เนาะ
จังเอาจริงเอาจังทุกคนครับ
เออแต่ว่าออกมาก็ให้คะแนนเท่าไหร่ดี เอ็ม วี ตัวนี้พอเสร็จออกมาแล้ว
อ้าวต้องให้สิบสี่
เอาให้เต็มไปเลยเนาะ
ใช่ต้องให้เต็มต้องลองไปติดตามดูนะคะใครที่ยังไม่ได้ดู
อืมเต็มไปเลย
อ่านะคะซึ่งเพลงเนี่ยปล่อยมาแล้ว feedback กลับมาค่อนข้างดีเหมือนกันตอนนี้เริ่มมี challenge ที่คนแบบทำตามกันแล้วใน TikTok ด้วยเนาะอ่ะโอเคค่ะมี
ใช่ใช่
challenge อะไรมาสอนเราไหมวันนี้สักหน่อย
มีค่ะท่าง่ายมากเลย จริงๆแล้วท่อน pre อันนี้ร้องไปด้วยเลยใช่ไหมคะโอเค
ได้เลยค่ะลองได้เลยค่ะ
ท่อน pre มันจะร้องว่ากำและก็แบและก็กำกำแบใช่ไหมเราจะทำงี้กำและก็แบและก็กำกำแบ
น่ารักคำแล้วก็แม่แล้วก็กำ
ไปแบบน้องแมว
เออกำกำแม่
<laughs> นี่กำกำแบแล้วมันจะมีคำว่าย่ำแบบย่ำอะไรเงี้ยใช่
อืม ย
แล้วต่อไปเราจะเป็นท่าเงี้ยนๆละอยากกินไข่พะโล้โปะกินกับแกงกะหรี่โปะ อยากกินกล้วยบวชชีอร่อยดีน่ากินน่ากิน
ำน่ากินน่ากินเนาะน่ากินน่ากิน
ใช่ ใช่
ประมาณนี้มีอีกไหมคะ
อะไรเงี้ยจบแล้วค่ะ
ไม่สั้นๆครับ
อ๋อก็เป็นท่อน
ง่ายไหม
ง่าย
นี้
ใช่
สั้นเลย
ได้มาลองซีอามา
มาได้แล้วเหรอ
ฮะก็เดี๋ยวลองทำตามดู <laughs> ตามเนื้อเพลงไป
โอเคโอเคอ่ะ
ค่ะ
one two three อ่ะกำและก็แบและก็กำกำแบอยากอยากกินเอออ่ะ
งำง่ำก่อนใช่ไหมง่ำ
เออง่ำก่อนแล้วก็อยากกินไข่พะโล้โปะกินกับแกงกะหรี่โปะอยากกินกล้วยบวชชีอร่อยดีน่ากินน่ากินเย้
เออ โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเร็วมากอ่ะทำไมอ๋อ
ไวมากอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเพราะว่า
นี่
กลางกรุ๊ปไง
ไม่ไม่ไม่
เกลียดมาบ่อยมากอะสติมาบ่อยมาก
ขอแซว
อ่ะขออีกทีแบบให้ทางบ้านเต้นขออีกทีให้ทางบ้านเต้นพร้อมกันนะคะกับ challenge นี้ลองไปเต้นตามมาดูได้มา
ค่ะโอเคหนึ่งสองสามอ่ะกำและก็แบและก็กำกำแบอยากอยากกินไข่พะโล้โปะกินกับแกงกะหรี่โปะอยากกินกล้วยบวชชีอร่อยดีน่ากินน่ากินเฮ้
มาเลย โอ้ย ไม่ยากทุกคน
ง่ายมาก
โอ้แล้วเพลงสนุกมากด้วยนะคะอ่ะถ้าอยากจะเต้น challenge นี้ต้องไป search ว่าอะไร
Search เพลงไข่พะโล้เนี่ยแหละค่ะ
อ่าไข่พะโล้
ของ LUSS นะคะ L U S S นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืม hashtag ไข่พะโล้เป็นภาษาไทยนะ แล้วก็ challenge ภาษาอังกฤษค่ะ
อ่าต่อกันเลยเนาะไข่พะโล้
ใช่ ใช่
challenge นะคะมาสุดท้ายนี้ให้ทั้งสองคนฝากซิงเกิลนี้ไว้หน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเรานะคะ แล้วก็ซิงเกิลแรกของอัลบั้มนี้ของเราที่เรายังไม่บอกว่าชื่ออะไรนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามผลงานของ LUSS ด้วยในทุกๆช่องทางเลย ทุกแพลตฟอร์ม ทุกสตรีมมิ่งฟังได้แล้วตอนนี้นะคะ แล้วก็ มี
มีอะไรอีกบ้าง
อะไรอีกนะ
เลย
<laughs> แล้วก็
มีอะไรอีกบ้างฝากได้เต็มที่
แล้วก็ตอนนี้อย่าลืมนะคะ ต้นปีหน้ายังไงปล่อยอัลบั้มแน่ๆเลย แล้วก็ต่อจากนี้ก็จะปล่อยเพลงต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมขอมาที่ Mellow ด้วยนะคะ
ใช่แล้วนี่พี่จะแอบบอกให้ เนี่ยคนเนี้ยทีมงานพี่คนเนี้ยเขายัดเพลงไข่พะโล้เปิดตลอด
จริงเหรอ
เขาชอบมากแล้วเขาเป็นคนแนะนำให้พี่ฟังว่าลองฟังเพลงนี้ดูดิวิชาสนุกมากเลย
โอ้ เราตอนแรกที่ฟังเป็นไง
ชอบเลยแล้วก็เอาไปตั้งคือพอพอฟังปุ๊บนะโพสต์รูปไอจีใช้เพลงนี้เลยอ่ะ
โอ้
เออเพราะเพลงมันฟังแล้วมันสนุกมันติดหู
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพี่
จริงๆเป็นเพลงที่แบบ เก๋มากๆชาว MellowPOP ก็น่าจะชอบเหมือนกันเนาะแอบถามนิดนึงดีกว่าว่าระหว่างที่ทำอัลบั้มอยู่ตอนเนี้ยจะมีแบบไปทำเพลงให้กับคนอื่นอีกไหมหรือว่าตอนนี้พักก่อน
คนนี้ทำ
อ่ะยังมีเบื้องหลังอยู่
ไม่มีมีอยู่บ้างครับเรื่อยๆแต่ของปัน
ปั้นพักมานานแล้วเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขียนของตัวเองไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยอืมใช่ก็เลยไม่ได้
อ๋อ
อืม
เขียนให้ใครเลย
วันนั้น เหมือนเขาตั้งใจตั้งใจมากแบบเต็มเต็มที่มากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เข้าใจ อืม เข้าใจ
ใช่
ก็ถึงถึงอยากให้ทุกคนลอง
อืม
ลองติดตามดูแหละเพราะว่ามันคือ ความตั้งใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อ่า โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเราเริ่มจากการตั้งใจฟังเพลงนี้กันก่อนดีกว่าขอหนึ่งคนเป็นตัวแทนส่งเพลงนี้ทุกคนได้ฟังกันหน่อยจ้าเอาใครดี
ไปฟังกันได้เลย เพลง Kaipalo ค่ะ
ได้
ขอบคุณมากค่ะ
ไปค่ะฟังกันเลย